ขนาดโซบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ พอเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย
ทุกคนทุกคนเลยมาทุกคนหนึ่งสองสาม
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ตัวเล็กเขาจะคู่กับตัวเล็กครับผม
ไปแอบหอมเขาทำไมเล่า
คุณแม่ครับพาน้องเช็ดแอลกอฮอล์ด้วยครับผม
เฮ้เธอที่
เป็นโรคสุนัขบ้า
เสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอทำอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลในภาพรวมเธอและโดน รู้ไหมไม่ใช่เธอที่มันสับสนสนใจเธอจนหมดใจแล้ว
ทุกคนยื่นไปให้จูเนียร์หนึ่งสองสาม
ดีบ้างมาก
ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์
ปรบมือ
ไม่ต้องมาพูดฉันพูดจริง มีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
วันนี้นะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณพี่รุจด้วยแล้วกันนะครับพวกเราทุกคนนะฮะขอบคุณพี่รุจนะครับที่เชิญพวกเรานะครับมาร่วมสนุกในวันนี้นะขอบคุณพี่รุจนะครับ
เย้ขอบคุณมากครับผม อ่ะจูเนียร์ลุยเลย
ทำไมทำไมทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมาทำไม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  และทำไมและทำไม รวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ปรบมือให้ตัวเองด้วยครับวันนี้ทุกคนสนุกมากๆครับผม
เย้ ปรบมือให้เพื่อนๆข้างๆด้วยนะครับ
รอบสุดท้ายขอเสียงให้กับพี่รุจหน่อยครับ ดูยิ่งมีเสน่ห์
เย้
เย้ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ดีมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณน้องๆทั้ง
มากๆครับผม
สี่ คนด้วยนะครับที่อุตส่าห์มาร่วมงาน
ครับผม บอยแบนด์ของเรานะครับ
ครับใช่นะครับก็ถ้าหากว่ามีงานไหนที่อยากจะได้บอยแบนด์นะครับแล้วก็ไม่มี
ครับผม
ครับ
ตังค์จ้างเกาหลีนะครับ ผมก็
ครับ
ติดต่อพวกเราได้
ครับผม
นะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะเต้นไม่เก่งนะฮะแต่เราก็จะมีความบ้าบอ
อ่า
เออ
เล่นเดอะสตาร์คาเฟ่เล่นที่ใช่ใช่ใช่มันดีนะ
ครับ มันสู้ได้ใช่ไหมครับ มันสู้ได้ โอเคครับผม
ใช่คือไปเล่นตามป่าตามเขาเนี่ยรับรองโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดวิ่ง
อืม
โอ้ผมว่าเจ้าป่าเจ้าเขาอ่าเขาจะครับผม
เต็มเลย
บ้า
เย้อ่ะ
กูชอบมากบ้าเลยบ้าเลย
มาถึงสุดท้ายของ Meet and Greet จริงๆละ
ครับ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
ร่วมอวยพรให้กับพี่รุจศุภรุจเราดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่
อะไรฮะ
อวยพรอะไร
า
ร้องเพลง Happy Birthday ไงพี่
อวยพรอะไร ก็ร้องเพลงก็อวยพรกันคนละอันกัน
เอาทำไมอะทำไมอะ
คนละอันกัน
ครับ
ร่วมร่วมร้องเพลงดีกว่าไหม
เออร้องเพลงร้องเพลงดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่อ้าว
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าทุกคนรู้อวยพรเนี่ย มันจะงงมาก เดี๋ยวคนนี้บอกขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำรวย ขอให้หน้าตาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ยากนิดนึงอ๋อเหรออ้าวผมผิดแล้ว ลืมไปลืมลืม
โอ้
ปูมุกให้ชมตัวเองไง
ลืม
เออ
เออ ก็รู้ว่าพี่เมื่อกี้มองตาก็รู้
เอออายุคนเราอ่ะ
อ่ะ เอาใหม่
มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำ
มันก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน
มันจะอะไรล่ะ
ทำไม
พูด
อ่ะ
เดี๋ยวนะลำดับนี้ด่าใครวะด่าอ้นเหรอ
จับ
ใช่ครับผม
อ่ะเราเรา ผมว่าตอนนี้เรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่รุจศุภรุจเราดีกว่าครับ
เออ โอ้สาธุ
ได้ครับ
ผมมา
สาธุ
วันนี้วันดีวันเกิด
เป็นดีวันแหม
ไม่ไม่ใช่
โอ้ย
กูนึกว่าขึ้น
อันนี้ก็เอาฮาจังเลย
กูนึกว่าวันขึ้นปีใหม่
อืม
ขอเป็นแบบเวอร์ชั่นพิเศษได้ไหม
อ่ะเอาเวอร์ชันอะไร
เอาได้ครับผม
เออ
ครับผม
ผมผมไม่รู้อะผมให้ดิวนำ
ชัยโยได้กำในขอดีได้กระกิงผัวใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมถามจริงเหรอตั้งแต่ฟังมาในชีวิตเนี่ยใครรู้บ้างเพลงนี้ร้องว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออจริงร้องฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้ไม่รู้เลยร้องอะไร
เออ
เอาเอาเพลงให้ birthday ได้ไหม
Happy Birthday ได้
เออให้ birthday ให้ birthday
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตั้งวงประสานเสียง
เอาจริงเหรอ
ประสานเสียงเออได้ได้เดี๋ยวพี่
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ขึ้นคู่สามให้มา
ได้คู่สามมา
อ่ะ
โอ้เขารู้เรื่องในคู่ชามเนี่ย
ประสานเสียง Happy Birthday Happy Birthday นะ Happy Birthday เต้ยร้องได้ร้องอะไรเดียว
มา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Birthday เพี้ยนด้วย
เดี๋ยวใครเพี้ยนบอกมา
กูนี่แหละ
โอ้ยทุกคนพร้อมกันครับ
Happy birthday to
โอ้ย
โอ้ยนานไป
you
อ่า
สุดยอด
อ่ะไม่มีเค้กเหรอ
ใช่เลยอ้าวเดี๋ยวไม่มีเค้กไม่มีเค้ก
ไม่มีไม่มีเค้กอ๋อ
Happy
อวยพรอวยโอ้ย
ผม
birthday
พอแล้ว
ผมมีขนมไหว้พระจันทร์นะ
ไม่เอาไปไหว้พระจันทร์เถอะ
พอแล้วไปไหว้ประจันนู่น
อ่ะ
อวยพรอวยพรสิอวยพร
ร่วมอวยพรร่วมอวยพรกัน
อวยพรนะครับ
เออ
ดีกว่า
คือจริงๆเนี่ยก็เราเรารู้ว่าเราร่วมงานกันมานานนะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาเป็นคนที่มีอะไรที่ดีอยู่ในตัวเยอะมาก
ครับ ทำไมลิ้นลิ้นมันเป็นอะไรเมื่อกี้ลิ้นอ่ะ
อะไรมันคืออะไร
นะครับ
เดี๋ยว
ผมซึ่งผมก็ยังหาไม่เจออยู่เหมือนกันตอนนี้
นี่คือคำชมใช่ไหม
ไม่คือคือจริงๆเนี่ยการร่วมงานกับกับใครสักคนเนี่ยการที่เราจะร่วมงานกันได้
อ่า
ครับ
เนี่ยคนคนนั้นต้องต้องเป็นคนที่แบบดีกับเราจริงๆแล้วก็
คล้ายๆกัน
อ่า
รู้สึกแบบว่าเขาพี่รุจเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ
อืม
ร่วมงานกันด้วยกันทุกครั้งเราจะช่วยกันสร้างความสุขให้
อืม
ไม่ร้องดิ
คนดูทุกคนตลอด
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องเออไม่ร้องไม่
ไม่ร้อง
นะ
เอาไม่เอาโถ
น้ำตาไหล
เดี๋ยวก่อนขอกูจริงจังบ้างเถอะ ถ้ามาอีกทีนี่จะบ้าแล้วนะ
เขาจริงจังนะเว้ย เออไม่รู้จักทางการเทศะเลยกำลังฟังอยู่นานๆทีมันจะพูดแบบนี้
ครับผม อ่า ครับผมทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนน่ารักแบบไหน
ครับ ครับผม
ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรที่
ครับ อืม
ทำให้ทุกคนรวมกันอยู่ตรงนี้ได้
โอ้
ครับผมขอให้ความรักเหล่านี้เนี่ยมันทวีคูณต่อยอดไปเรื่อยๆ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 และส่งเป็นพลังให้เขาได้ทำงานที่เขารักและได้อยู่ในสังคมที่เขารักและได้อยู่ในโลกที่เขารักอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
อืมอืมสู่สังคมว่ะโอ้สา
สาธุเพียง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 
นานๆทีจะเห็นแบบนี้
สุดยอดคำอวยพรจากพระอาจารย์ดิวนะฮะ
ครับผม ประเด็นคือเมื่อกี้กูพูดอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เวลาคนเราถ่ายทอดความรู้สึกไปอย่าจำอะไรไม่ค่อยได้
ดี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 
ใช่ใช่
พูดดีไหมพูดดีไหม
พูดดีพูดดีไม่พูดจะดีกว่าครับ
นี่แหละนี่แหละนี่อันเนี้ยเขาเรียก เขาเรียกว่าความผูกพันแบบเจ็ดปีที่ผ่านมามัน
ครับ เจ็ดปีที่ผ่าน
ครับผม
ใช่มันสร้างยากนะ
มา มันสร้างยากพี่
อืม
ผมขอฟังคำอวยพรของจูเนียร์หน่อย
เออ
พูดดีนะ
เออ